ตอนนี้ตัวกูยังไม่นอน no sleep ไม่ค่อยพักผ่อน everyday making song บอกตัวเธอกูไม่ได้หลอกเอามาที่ make
สวัสดีครับ วันนี้ผม NKshopZing ครับผมก็จะมารีวิวท่อผ่าทรงเดิมนะครับของ MSX SF ครับผม ตัวนี้เป็น ตัวทรงเดิมใส่ กันร้อนได้นะครับ สามารถใส่ได้เลย ก็ตัวนี้นะครับจะมีเป็นคอ2ท่อนนะครับ แล้วก็สปริงตรงกลางครับผม แล้วก็ท่อผ่าเนี่ยจะมีจุกเลสไปให้ด้วยนะครับ หรือถ้าไม่อยากได้เนี่ยก็ใส่เป็นจุกผ่าหมกได้นะครับ ดูงานกันก่อนครับ พวกรอยเชื่อมเนี่ยเอาไป 7-14 วันเนี่ย ถ้าขาดหรือมีปัญหาเนี่ย ผมเคลมให้ได้เลยนะครับ รับจบให้ทุกกรณีครับผม นี่เป็นจุกนะครับ ก็ มีทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับ สามารถสั่งได้เลยใส่ได้เลยตรงรุ่นนะครับ ก็ติดต่อที่ NKshopZing ครับผม พูดถึงราคานะครับ ใบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 3,200 บาทนะครับสำหรับทรงเดิมนะครับ แล้วก็พวกป้ายพวกนี้ฮะใช้ไปนานๆมันซีด หรือว่าหลุดล้มเนี่ย ซื้อจากเพจผมไปเนี่ย สามารถซื้อแยกได้นะครับ สับอยู่ที่100เดียวเท่านั้นครับ 100 บาท ยังไงก็ขอฝากเพจด้วยครับ NKshopZing ครับผม ขอบคุณครับ